สกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ พักสักครู่ครับขอเสียงเพลงหน่อย อ่าเด็กๆอย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามาครับไม่ให้เล่นเลยครับออกไปเลยออกไปเลยครับ เอาลูกฟุตบอลมาเก็บไว้เลยไม่ต้องไม่ไม่ให้เข้าครับเพราะมันใกล้วันแล้วเดี๋ยวมันมีฝุ่นมีอะไรด้วย ขอขอความกรุณา
บอแทงเราเมื่อวานเมื่อยจังหวับมือนี้เบิร์ดโปรแกรมแล้วแข่งอื่น คือจอยเลยกินแน่เขา โอ้ย กินยังไง กินเหล้าหลาย โอ้ย เห็นบอจอยไปแล้วกินได้หลายเนี่ยเขาคือแต่ก่อนเนี่ย มันคือในโรงงานเราอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวนี้บ่ได้ระเบียบเยอะจังเกินเฮ็ดเด็กก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินก็บ่ได้
ครับ คู่แรก ของครึ่งหลังครับหมู่สิบ บ้านโนนแดงกับหมู่ห้าบ้านบ่อทอง
เรื่องจะรู้เก็บของ
กำลังจะเริ่มเป็นครึ่งแรกสกอร์นี่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ คู่นี้ถ้าเสมอกันนี่ต้องไปวัดอีกคู่หนึ่งครับคู่ที่สอง หมู่สามบ้านกรุงกับหมู่ สองบ้านโนนสุขภูมิทั้งสองทีมมารับใบใบส่งรายชื่อเลยครับให้เตรียมตัวพร้อมเลยครับหมู่สองกับหมู่สามคู่ต่อไป จะได้ไม่เสียเวลาครับ เจ้าหน้าที่ทีมก็ รีบมาจัดการด้วยครับ ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มครับหมู่ห้าเริ่มเคลียร์ก่อน ยิงเลยครับหมายเลขสิบสามนี่ โอ้โห กระชอกเลยครับ พละกำลังจะเหลือเฟือครับ ออกข้างสนามเป็นลูกทุ่มของหมู่ห้า เล่นสั้นๆไหลมา ยังไม่ถึงอีกหมู่สิบได้บอลเจ้าตั้ง ลากไป ลูกนี้ อยากได้อยู่ ยิงลูกนี้ไม่พ้นเอ้า ผู้ตัดสิน ลูกฟาวล์ครับ หมู่สิบครับ ดูลูกฟรีคิกลูกนี้จตุรงค์ ผู้ตัดสินยังไม่ให้สัญญาณครับ ยิงเลยครับทีลูกนี้ ฟอกออกมาลูกนี้เอ้า ลูกนี้ จตุรงค์ งัดลูกนี้งัดขึ้นมาไม่ดี กลับไปที่โชคชัย วัด พิษณุ นะครับ เจ้าตัง มาแล้วครับว่ายิงทันทีโอ้โห เกือบไปครับลูกนี้ เฉียวเสาไปนิดเดียว โอ้โห เตะมุมครับลูกนี้ เผลอไม่ได้ครับลูกนี้ ลูกยิงแกนี่ค่อนข้างจะ ไหลมาไหลที่หลัง ยิงทันที โดนบางไว้ อ้าวแล้วครับตอนนี้หมู่ห้าบุกขึ้นมาบ้างมีโอกาสสองสามครั้งเลย ทุ่มสั้นๆมา โอ้โหนี่ออกไปลูกทุ่มใหม่ครับเป็นของหมู่ห้านี่ ทุ่มยาวไปหน้าประตู โดนสกัดออกมาเอ้าอยากได้หมู่ห้ายิงทันทีเหมือนกันไปไหนไม่รู้ โอ้โห หมู่สิบเล่นไปเลยจตุรงค์จตุรงค์ได้บอลรอบอ่ะลูกนี้ฟาวครับ ลูกฟรีคิกลูกนี้โอ้ย พยายามอีกจตุรงค์ ยิงเลยทันที ติดกำแพงครับ อ้าว มาแล้วครับตีต่อสองโอ้โชคใจจะตัวสูงครับโอ้โห รัตนพงศ์นี่จะงัดบอลมันงัดไม่ข้าม จะลงมาเอง ไปสั้นๆเจ้าตัง อิตโนโชคชัย อนุวัฒน์ อนุวัฒน์ไหลมาไม่ถึงก็ออกหลังประตูเป็นลูกเตะมุม หมู่ห้าก็เดินพวกไหลมาโอ้โห ไม่มีตัวสอด พิษณุ เจ้าตัง ยิงลูกนี้ ยังไม่พ้นหมู่สิบได้บอลอยู่ หน้าประตูโอ้โหจรวัฒน์หมู่สิบจะเปลี่ยนตัวนะครับ เอาหมายเลข หกจรวัฒน์ออก เอาธีรพงษ์ลงไป เอาพี่ออกเอาน้องลง ส่งธีรพงษ์ปัทมนลงไป เอาจรวัฒน์ออก เจ้าตัง ให้ไปที่ไม่ถึงครับโอ้โหจตุรงค์ลูกนี้ บอลมาขยับนิดเดียวครับ หน้าประตู เยี่ยมเลยลูกนี้โอ้โห จังหวะลูกนี้มัน กองหลังก็มองไม่ทันเลย สกอร์หมู่สิบขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ งานโยนมาหน้าประตูจะลงเตะทิ้งได้ ลูกทุ่มของหมู่ห้าครับ ยิงยาวมา หมู่สิบขึ้นมาก็ตัง ย้อนกลับไปที่โชคชัย กลับมาที่จตุรงค์ โอ้ยิงประตูได้นี่ลงมาเป็นกองหลังเลยครับ ไปที่โชคชัย จตุรงค์ให้มาที่จตุรงค์ ข้ามไปลูกนี้ ออกข้างสนามหลังประตูไป ต้องเร่งแล้วครับ ธนพงศ์ โอ้โหลูกนี้ส่ง โยนขึ้นมาหน้าประตูเข้ามือเทพพร สบายสบาย หมูสิบตั้งบอลขึ้นมา อ้าวผ่านแล้วครับ ลูกนี้นิดเดียวทีเดียวเลยครับโชคชัย อ้าวอนันต์พลาดอีกจะตั้งยิงเลยทันที มาตั้งเตะขึ้นมาใหม่ จะเกมประตู ย้อนกลับมาอนันต์ ไปที่พระนพงศ์ โยนขึ้นมาหน้าประตูเหมือนกัน ไม่มีใคร ย้อนกลับมาที่จตุรงค์ โยนข้ามไปเลยครับลูกนี้ ไม่ถึงอีกครับลูกนี้ไม่ออกบอลเลยครับหมายเลขแปด หมู่ห้าตั้งเตะขึ้นมา โยนยาวทันทีเหมือนกัน หลุดมาหมดลูกนี้ ไม่มีใครธีรพงศ์ เอาครับ โอ้ กองเชียร์หัวมันเหลือเกิน ยิงเลยลูกนี้ข้ามคานไปอีกครับ ออกหลังไปอีกครับโอ้โห เอาเปลี่ยนตัวนะครับ หมู่ห้า หมายเลขห้าออก คนไป โยนขึ้นมาไม่ถึงครับมันเลยออกไปเลยครับ เริ่มจะสาดกาวแล้วครับตอนนี้ทั้งสองทีม โยนยาวขึ้นมาหน้าประตูเอาแล้วครับตอนนี้ แกปักบอลไม่ได้ โอ้โห ผู้รักษาประตูออกไปโมงบอลลูกนี้ ออกข้างสนามลูกทุ่ม พื้นที่ของหมู่สิบครับ
ชนมากไอหมูเด้งเลยหำน้อยน่ะ
แทนที่จะเอาน้ำมันเก็บไว้ขี่ไปทำงงทำงานมัน
ทาง
โอ
ไม่ได้แข่ง้จะไปรับมันทำไม
ยก็จะไม่รู้
มันไม่ได้แข่งนะไม่ควรจะไปรับหรอก
อืมอยู่ที่มุมธงไม่ได้ครับลูกนี้หมู่ห้า
ไม่ใช่ว่ามันไม่รู้
เอาบอลมาตั้ง
คือ
ที่เขตประตู
ไม่จะพี่ว่ามาห่ออย่างนี้
อร่อยนะแย่งเด็ก
ถ้าไม่ให้มันกินข้าวก่อนเดี๋ยวมันก็กินอย่างอื่นปวดฟันไอ้ปวดท้อง
เอา เรียบครับ
โอ้ยกูกินแน่ปะเนี่ย กูสั่งมาล่าเขาไว้กูยังไม่ได้
น่าจะเป็น เจ้าตัง
แทนที่จะเอาน้ำมันขี่ไปทำงาน
ปฐมพยาบาลนะครับ มีนักเตะบาดเจ็บ
มันไม่มีแข่ง วอลเลย์จะ รับมันทำไม
อยู่ในสนามเลยครับ
ไม่ต้องมาหยิบหรอกมันเปื้อน ยืนเฉยๆแต่พอยืนกินดีๆ
คู่ต่อไปครับหมู่สองกับหมู่สามเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ
ยืนกินดีๆนี่แหละเฉยๆกินดีๆ อย่าเดี๋ยวหัวมันจะโขกใส่แท่นนี่แหละ ปูนเนี่ยนี่ไม่ใช่ ไอ้โฟม ข้าวติดคอเจ็บได้นะ ต้องรีบกินไปเรื่อยๆ
ไม่รู้จะเตะให้ใครครับ โยนยาวเลยลูกนี้ เอาบอลลงก็ไปได้เก็บ ลูกนี้ฟาวครับ หมู่ห้า ไอ้ลูกฟรีคิกลูกนี้ โอ้ลูกนี้
มันไปฟังคุณอีกแล้วที่นี่
เตะ มันเปื้อนไปหน่อยครับ
มันไปเชียร์อีกฝั่งนู่นอีกแล้ว
ฟาวครับลูกนี้
มันตื่นมาเชียร์ฟุตบอล โหทีมหญิงลง ตอนนี้ทีมหญิงลง มาเชียร์ลูกตัวเองฝั่งนี้
โยนยาวขึ้นมาก็จะตรง
เดี๋ยวมันจะโดนแก้วน้ำ
หมู่ห้าหมู่ไว้
เออถ้าไม่บอกมันโดนแก้วน้ำปั๊บไม่ต้องกินเลยนะทีเนี้ย
น้องตัง
ไม่
ธีรพงศ์ ไหลมา โดนสกัดไว้มาแล้ว หมู่ห้า โอ้ยลูกนี้ ลูกเตะมุมครับของหมู่ห้า หน้าประตูลูกนี้ไม่มีใครอีก
รับอะไรพ่อ ไอ้
โยนมาหน้าประตูเข้ามือเทพพรสบายสบาย
พี่อะ ตอนพี่มามันแวะรับ แล้วทีเนี้ยมันก็ไม่มีเสียงตอบรับ
เตะมายาวเลยเจ้าตัง ทันไหมไม่ ออกไปแล้วครับ ลูกทุ่มของหมู่ห้า เตะทิ้งจังหวะเดียวครับพี่นุ
แม่มันอยู่
บอลสำรองมาด้วยครับ
มันไม่มีแข่งก็ไม่ให้มันออกมา
ลูกทุ่มของหมู่ห้า
เพราะมันไม่มี
เลขเจ็ดหมู่ห้าเอ้ยหมายเลขสิบเอ็ด ไม่ลูกนี้ไม่ดีครับโอ้
ถามแกสิเก้าอี้ใครแก
เปลี่ยนกองหน้าแล้วครับตอนนี้เอาอนันต์มาอยู่กองหน้าแล้วครับ
ลุงพงอบตเนี่ย
โยนยาวทันที ออกหลังไปอีกแล้วครับ
มันสุกอะไรไฟแท้ ข้าวปั้นน้อยๆหนึ่ง
ลูกเตะมุม
เออข้าวปั้นน้อยๆหนึ่งมันสุกอะไรเอ๊ะมันแค่ปั้นเดียว เพิ่งจะเอาปั้นที่สองออกมาเนี่ย
โยไปหน้าประตูโป่งลูกนี้โอ้ธีรพงศ์ หมู่ห้าจะเปลี่ยนขอเปลี่ยนตัวอีกครับหมู่ห้า
ได้อีกแล้ววะเปลี่ยนบ่อย
เอาหมายเลขสิบเอ็ดออก หมายเลขสิบเอ็ดของหมู่ห้าออก หมายเลขสิบลง
อะไรว่าหมายเลข
พัฒนพงศ์
ไปหาเจ้าของ
โยนยาวพัฒนพงศ์ เตะทิ้งทันทีโชคชัยโอ้โห เดี๋ยวเกินตัวนี้ ออกไป ลูกนี้อ้าวหมายเลขสิบลูกนี้ มันหาบอลเล่ครับโอ้โห กดไม่ลง โอ้สิบจะได้ทุ่มขึ้นมา เล่นกันใกล้ๆบังบอลกันอยู่ อาแม็ก โดนสกัดไว้ไปดีเอา ลูกนี้ไม่ถึงธีรพงศ์ ผู้รักษาประตูของหมู่ห้ามาสกัดบอลไม่ได้ หมู่สิบครับจะได้ทุ่ม เปโตโร หมู่ห้าสกัดไว้ โดนบังไปแล้ว ยังมาได้หน้าประตู โดนเททิ้งมาพี่ครับ หมู่สามประตูหมู่ห้าเตะยาวทันที หมายเลขสิบลงมาใหม่ ไม่ได้ครับโดนบังไปหมดเลยสองคน แนวกลาง โอ้มือผู้สาประตู พัฒนพงศ์ มองซ้ายมองขวาไม่จะให้ใคร ยิงทันที หมู่ห้า หมู่สิบได้บอล สกัด ตามไว้อยู่ ฟาวครับ จะทำอะไรไม่ได้ก็โง่ หมู่สิบจะได้เล่นบอลครับลูกนี้ ลงลงครับตรงนี้ เข้าประตูไปแล้ว นิ่มๆครับโอ้ยธีรพงศ์ปัทมน ตัวสำรองของหมู่สิบ ลูกนี้มันเป็นลูกหากินของแกเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้หมู่ห้านี่บุกหนักครับแต่ทำอะไรไม่ได้ ให้ไปลูกนี้ ไม่ได้ครับลูกนี้ ลูกตั้งเตะของหมู่สิบจากเขตประตู ประตูลง ดูยาวทันที เอาหมายเจ้าตัง ออกหลังประตูไป ลูกนี้เล่นขึ้นมาหมู่ห้า ทางหน้าต่างๆสู้ต่อครับ เยอะไม่ได้ก็เข้ามือเทพพร อ้าว หมู่ห้า ยังได้บอล ยิงเลยประตูลงเตะทิ้งเลยทันทีหมู่สิบจะเปลี่ยนตัวครับ หมด